โอเคก็ฝากสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง URM นะฮะ ก็วันนี้นะครับจะมาเล่น Free Fire นะฮะ ก็วันนี้จะเล่นแบบ1 ลุม 4 4 ลุม 1นะฮะ จะเป็นไงไปดูกันเลย ลูบิกก็แรงเกิน2 คูณ 2ใช่ไหมใช่ครับ เดี๋ยวรอ โซเรามีไลโยโจ โซเรามีไล ตอสตอสตอส เวเว เจ้าไม่ใช่มือสังหาร คนแรก ที่จะถูกทง ลงมากำจัดข้า และเจ้าก็จะไม่ใช่คนสุดท้าย เดี๋ยววันนี้จะมาลุมสีดูแล้วกันนะ เกิดไม่ได้ <laughs> ลงไหนเดียวทุกคน เย็ด ขอยา เฮ้ยทำได้อะทุกคนมันทำได้ เฮ้ยเจอคนนะ เฮ้ยเจอมันเจอทีวีเลย เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เมื่อกี้โรงงาน4 ลุม 1ว่ะ เก็บหมดนะผมเก็บหมด แล้วก็แพ้ ไม่อยากลองเล่นแบบคนเดียวบ้างอะลองเล่นแบบ4 ลุม 1แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย ได้ปืนมาแล้ว จะมีคนลงกับกูไหม ผมระแวงกับคนนะเนี่ยผมระแวงอ่ะ คือแบบ ความเสียใจนะ จะกระจายแบบหน่อย ใครกดใจใครกดไลค์ให้ผม ผมจะ ขอให้รวยถ้าใครกดติดตามผม จะเปิดเพลงอายุโอเค เดี๋ยวสู้ชีวิตได้ไหมเดี๋ยวสู้ชีวิตก่อน
ด้วย นะครับ สมมติผมก็สอนตามหน้า
ไม่จะได้ไหมเฮ้ย
พอผมอ่านให้เด็กฟังเสร็จ พูดแล้วลองประโยคกันนะครับหน้าต่อมามันจะเป็น extension
ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
มันจะหลากหลายขึ้นอาจารย์สังเกต
ใจเย็นเพื่อนยังไม่ร่วมเรียนกันครบ
เราเริ่มจากอะไรครับเริ่มจากเด็กเล่นก่อน
โอ้มรึกกุยสมรึกกุยน้ำมันลังมลังปุง
ชื่อก็คือ
สังนมาสังลังปุงตึงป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 ึง มึงแต่มึงเฉยนะมึงสิมันสูงเลยนะไอ
อันนี้มันจะให้ไอเดียที่ว่า
โอ้เฮ้ยทิ้งได้ป่ะเฮ้ย
ต่อมาคือขยาย นะครับ แล้วก็ต่อมาคืออะไรครับจำได้แล้วลองดูว่า what
ใครขอเล่นด้วย ฮาโลมา หาแต่เรา
เดิมเลยที่อาจารย์โครงสร้างใช้โครงสร้าง จากอะไรก่อน
ขอแลกกระเป๋าอ่ะ กระเป๋าสาม โอเคได้แล้ว
พระเอก
ได้เป๋าตามแล้ว
ไม่เป็นไร พูดในขณะนี้แล้ว
โอ้ตกใจหมด
My friend simple I went
อู้
ตรงนี้ถามให้เด็กตอบกับต้องสอนให้เด็กเป็นไร ถามให้เด็กตอบ
ฟีนาฟูเนเก
Teacher ครับบอกว่า
ฟาเนโกเนเก โอเดลานามิ
เหลือขึ้นมาว่า What did you do? ก็ตอบออกไปว่า I
เพลงมา
คำชับแล้วก็ให้เด็กตอบคำชับต่อมาเมื่อถามคำชับเด็กคำชับตอบพร้อมกันได้แล้วทีนี้หมายถึงว่าเด็กทำงานอาจารย์ตอบแทน เด็กทำไมครับตอบ
คือตอนนี้คนเรียน เยอะมาก
ถ้าอาจารย์
เอาแบบคูณนึงอ่ะคิดดูพอทุกคน ดู
ทีนี้อย่าลืมนะครับอาจารย์ว่าถามเนี่ยคนที่ถามก็ได้แต่คน นะครับ
อ๋อ ดีอยู่ดีอยู่ได้อยู่
อ่านได้ เขาถ่ายวิดีโอตอนที่เขากำลัง แล้วก็ให้เขาถ่าย ถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดเหมือนที่ผมบ่นให้อาจารย์ฟัง มีการพอแบ่งของผมมา
จังหวะนี้ผมรู้สึกว่าจะเจอคนนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะ ถ้าพูดไม่ขาคำเนี่ยกูแตกกันนะเนี่ยเอาให้เลือกกูลดเลย สูบชาแป๊บ อ่ะเดินมานะ ตกใจ ครับหนึ่งเสียชีวิตอ่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว รู้สึกว่าจะเจอคน หนึ่งแล้ว เอาหนึ่ง ซ้ำ แม่เราต้องชุบ ให้มาชุบกัน จะมีคนมาหาผมนะคนหนึ่ง รู้สึกว่าจะเจอคน skill การเล่นเนี่ยโคตรง่ายเลย อุ้ยจะแตกนะ คืออาจจะไม่ได้คิว ได้คิวขอชุบสักอุ้ยเจ็บนะ คมนะมึงอะ คมนะมึงคมเหรอ ยิงคมนะเหรอ หืม เฮ้ยมันจะเอาผมอ่ะ มันจะล่าแล้วนะ คือตอนแรกมันดาวแล้วอะดาวคิวหนึ่งแล้วอะตอนแรก
เรียกชวนเรียกชวน
อุ้ย
คือฝนสิตกมื้อแลงจังมา ย่านมันตกย่านฝนตกค่ะ พ่อมาท่านไหนมา
เริ่มแล้วครับทุกคนโอ้ จัดเลยปะเอาเลยปะเอาเลย ลุยเลยแล้วกันเปิดแล้วครับตรงนี้ skill อันนี้ไม่ได้เล่นโปรนะ ถ้าใครหาว่าผมเล่นโปรเชิญเลย พูดมาเลยแรงผมเลย แต่มันจะไม่บอกไอดีจ้ะ โอเค เอาหนึ่ง ไปเลย เปิด skill เลย
กันที่น้ำเหรอ
เอาเลยจังหวะนี้เปิด skill เอ้าตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอเม็ดเดียวเองนะ เดี๋ยวจะได้ลูกซองนี้ให้ดูแล้วกัน เพื่อเป็นการ กด Subscribe กดสิเฮ้ยกดใจสิเฮ้ย มาคนเดียว แล้ว พี่ไปค่ายซ้ายมากแน่น้อง AM8 สวย ผมเป็นคนที่ชอบแบบเล่นพวก AM8 นะทุกคน กระสุนมีเยอะอยู่กระสุนมีเยอะอยู่ไอ้บอลมีเยอะ โอเคอุ๊ยลืมชาหรือเปล่า ชาในนี้ไม่มีอ่ะทุกคน โอ้เชียดโอ้ เดี๋ยวย้ายที่อาทิตย์ก่อน อยู่กลางวงเหมือนกันนะเนี่ย คือผมรู้หมดนะเมื่อกี้ โอ้โหมันเก่งอะขอโทษขอโทษ เมื่อกี้เข้าหัวนะเมื่อกี้ โคตรมันอะ ฉันต้องรีบเข้าวงก่อนหน่อย วัยรุ่นเมายา เดี๋ยวพันยาแป๊บนึงทุกคน เฮ้ยเนี่ยผม เห็นเนี้ยไม่เคยกินเลยแล้วเราขอลองกินก่อน ได้สะสมเห็ด ได้สะสมเลเวล4แล้วเอ้า คือไม่เคยกินเลยเหรอ ตั้งแต่เล่นเกมมาหลายปีแล้ว ทุกคน เราจะเจออะไรบางอย่าง เดี๋ยวครับทุกคน มาละหนึ่ง มาหนึ่ง ตายหนึ่ง มีอีหนึ่งอยู่ด้านล่าง กด skill ละกด skill ดาวหนึ่ง โหดเกิน นะ มาแล้ว แตกหมด บอกแล้วไอ้น้องว่าพี่โหด พี่บอกแล้ว อย่าคิด สมอง อ่ะเนี่ยสมองโอ้โหวัว ไอ้วัวโคตรเยอะทุกคนดูดิอุ้ยสองควง สองลูกซองทวง มาลีก็สรรหาพูดเกินมาลี แล้วเราเปลี่ยนแบบเอาเป็นอันเนี้ย โอ้โห เก็บเสียงไว้สวย ใช่ไหม นี่เก็บ ก็พี่โหดเยอะพี่โหดนะ ก็โหดนะครับ แม่งมาแป๊บเดียวแตก ลูกซองนี้แรงจริงลูกซองนี้แรงจริง มันแตกเลยคิวนะมันแตกแล้ว อย่างผม ไม่มันไปไหนแล้วสุบ เมื่อกี้เหมือนจะคนน่าจะไม่ใช่ โอ้เดี๋ยวต้องเอาเอเวอร์มาก่อนป้องกัน จะตีทำไมเนี่ย มือขวาจะสกัด นี่ไม่โปจริงไม่โปไม่โป เฮ้ยทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ถ้าคลิปนี้ ผมถึงหมื่นใจ ผมจะ นะโมยายะธัมโมยายะ สาริวโพนะโมตายะ นะโมทายะ สังฆังนะโมทายะ จงมองไม่เห็นข้า กัญชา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  กัญชากัญชาลูกคอ คาถามีดิวด้วยหรือว่ากัญชา เฮ้ย เฮ้ย ตาหนึ่ง เดี๋ยวรอเพื่อนมันมา เพื่อนมันมา แล้วผมโอ้ย ตรงนู้นมีตรงนู้น ขอเก็บของหน่อยนะครับ ผมไปแล้วนะครับ เอาตอนนี้เรามีแต่แบบลูกนะ ถ้าว่านะ ผมน่าจะได้ที่หนึ่งอะเพราะว่า ให้ฝีมือการทางการ ยังไง ลูกพ่อเต็มเลย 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 ยิงเลยลูกพ่อ ยิงเลยลูกพ่อ เอาหนึ่งลูกพ่อ โอ้ยอิสอิส อุ้ยยิงก่อนอุ้ยไม่คมเกิน แม่งก็คมเกิน ไม่แตกอะเฮ้ย งั้นผมจะเจอ คนด้านล่างอะฮะ เอาละ เดี๋ยวเผื่อมีคนลอยอ่ะ จะสวยอ่ะ มาละ มีคนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น มีคนยิงตรงสามสองดาวหนึ่ง แตก อุ้ยเขียนเอา มันแตกแล้ว ไอ้เหี้ย ซ้อมก่อน ไปฝึกใหม่นะน้องไปฝึกใหม่ ไปฝึกใหม่ให้เก่งก่อน ก็จะมาดวล เอาละครับจังหวะนี้ ผมเจอคนนะฮะ จังหวะนี้เขาไม่รู้ตัว ผมวิ่งไปแล้วครับ วิ่งเปิดวงช้า โอ้โหสายมา17 นาทีแล้ว เอาละ เอาเลย มีคนในวง เอาแต่หมด หมดตี้ จะเปิดละ2 รุม 1อ่ะ คิดดู มา โอ้ <laughs> เจ็บไว้อ่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า